อันนี้ทำไมมีแต่อันที่ต้องการ game pass เนี่ยไอ้พวก sniper shotgun อะไรพวกนี้ คือมันจะเอาปืนโกงๆเป็น game pass หมดเลยใช่ไหม Jewelry Store Original Revamp มี revamp ด้วยนะ ก็มันมีอยู่อันเดียวใช่ไหมอื่นเสียตังค์ซื้อหมด Jewelry Store นี่แหละนะครับ หน้าโหลดแบบก๊อปเกรด A นะครับก๊อปได้เนียนมาก เจดชื่อเจดอะ <laughs> ไม่ใช่เบนใช่ไหมเจด บาบาบา เป็นร้านที่อยู่ใน สักอย่างหนึ่งมีจิวเวลรี่เยอะแยะมากมายประมาณนี้นะครับไอเจดมันก็บ่นเหมือนเกมจริงอะแหละ Access นะครับซื้ออะไรได้บ้าง เงินมีอยู่ศูนย์เราจะซื้ออะไรได้เนี่ย ไอเชดนี่อยู่เหมือนเดิมเลย กลุ่มเรามันมีแค่2-3คนใช่ไหม อันนี้อะไร AI 1เหรอ โอเค ใส่หน้ากาก กดอะไรนะ กด F ใช่ไหม Mark มันไม่ยอม mark ให้อ่ะ ผมจะมาเป็นฆาตกรแทงคนนะ ตรงนี้มันปิดกล้องได้ มา เข้ามาละ มันไม่เห็นจริงอ่ะ ตาบอดเหรอ คือเสียงตอนคนเห็นนี่คือก๊อปเกรด F นะครับ นั่นแหละ อย่าหันมา ชื่อ ตอบสิ อ๋อ ตอบเพจไปแทงไปได้ด้วย ไม่ต้องไปเก็บมันหรอกนะครับ มันไม่มีใครเห็นหรอก หรือมี มันไม่มีหรอก มั้ง ผมว่า AI เกมนี้มันตาบอดอะดูดิ เปิด ข้างในนู้นมีกาดอยู่อีก ชึก ชึก ทุบกระจก มันไม่มีใครรู้ด้วยนะ ใส่ดิวปุ๊บมันก็จะมีคนรู้ตัวนะครับ ชึก ชึก ไม่ให้โทรหรอก ตอบ คือไม่มีใครเห็นจริงเหรอ ว่าไง ดู คือเดินถือมีดมาตรงหน้าอย่างเงี้ยมันยังไม่รู้เรื่องอ่ะ มันยังแค่สงสัยอยู่ ชึก ฆาตกรต่อเนื่อง ชึก ฆาตกรต่อเนื่อง ไม่มีใครใช่ไหม ไอเจดนั่นก็บ่นอยู่นั่นแหละ หยุดบ่น อยากจะฆ่า เกมมัน คือมันไม่ต้องกลัวอะไรเลยใช่ไหม คือถ้าถูกแจ้งตำรวจปุ๊บยิงฆ่าไปก็จบ อันนี้คือเงินใช่เงินกองนึงนี่คือ200 ดอลลาร์ใช่ไหมเนี่ย ผมสามารถเข้ามาหลบ <laughs> ในตู้เซฟได้ นี่เราเป็นเด็กอะเนี่ย ไอตัวเจาะนี่ เขาไม่ได้เรียกว่าก๊อปเขาเรียกว่าใช้ระบบ ระบบปฏิบัติการเดียวกันอะไรเงี้ย กลุ่มโจรเดียวกันนะ <laughs> โอเค เจอไอ้ของที่มันต้องให้แล้ว แล้วผมเห็นไอ้ถุงพวกนี้แล้วท้อคือดิ เยอะขนาดนี้ ไม่ต้องไปโกงไปเก็บมันหรอกนะครับ ขึ้นรถไปแหละ ได้มา 2,000 เพราะว่าฆ่าคนเยอะใช่ไหม มีด่านโลแบงค์เลยนะ โลแบงค์ไม่ใช่โกแบงค์ใช่ไหม มันมีกี่ AI กันแน่เนี่ยแต่ตอนแรกนั้นมัน AI 1ใช่ไหม แล้วดูมันยืนท่า เหมือนไปซูโม่หน้าตามันเปลี่ยนนะคืออะไรเนี่ย ไออุนวัสนี่มันก็หน้าตามก็เปลี่ยน มัน ธนาคารอะไรของมันเนี่ย คนไม่มีมีแต่กาด What ตรงนี้กะ ฆาตกรตะกี้มันเดินเองตะกี้มันเดินเองนะครับ มันมีกาดอยู่มันเดินมาแล้ว วิ่ง ชึกชึกตรงนี้ทำอะไรได้เนี่ยปิดกล้องเหรอถ้าปิดกล้องได้ขึ้นมาเนี่ย มันไม่ควรจะยากหรือเปล่าอ๋อ กล้องอะไรของมันเนี่ย คือ มันเห็นอะไรเห็นนู่นเหรอตาดีแท้ ปิดอะไรตัดสายไฟ เพื่อ What the คือไม่รู้จริงอะ ฮะ <laughs> คือเกมมันพังนะครับเกมมันพังแล้ว แล้วการ์ดอีกคนหายไปไหน การ์ดอีกคนมันหายไปแล้วสักพักมันจะมีพวก สักอย่างหนึ่งจำชื่อไม่ได้แล้วนั่นมันมาใช่ไหมแล้วไหนคีย์การ์ด คีย์การ์ดอยู่ไหนเนี่ย นี่ไง ใครเขามันมาทำคีย์การ์ดวางไว้ตรงนี้ มันจะมีคนเอาคีย์การ์ดมาวางไว้ตรงนั้นจริงเหรอเลขอันหนึ่งอยู่ไหนล่ะ คือผมเดินหามาหนึ่งชาติแล้ว what คือมันไม่มีไง คีย์การ์ดที่สองอยู่ไหน ไม่ใช่ใครมันเอาไปซ่อนบนหลังคาแล้วตัดไฟตัดเพื่ออะไร คือปกติมันต้องอยู่ตรงนี้ไง เนี่ยต้องอยู่แถวเนี้ยแล้วอีผู้จัดการนั่นผมก็ฆ่าไปแล้ว มันก็มีอยู่อันเดียว ผมว่าเกมมันพังแล้วแหละ Downtown Bank แล้วนะครับ ธนาคารอะไรเนี่ยคือมันอาจจะมีอะไรดีขึ้นกว่าโลแบงค์นิดนึงนะครับอันนี้มันชื่อแบงค์อะไรเนี่ย Big and Trusty มันทำไว้ให้ใครอ่าน <laughs> มันต้องด้านนี้หรือเปล่าเนี่ยคนขับรถมาผ่านใช่ไหมอันนี้ถูกแล้ว แต่ข้างหลังเนี่ยทำให้ใครอ่านให้คนแถวนี้อ่านเหรอ แล้วคนมันเดินกันเยอะอย่างเนี่ย ชึก โอ้ เห็นกันหมดเลยทีนี้ ผมทำตัวสบายใจเฉิบไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่าโทรหาตำรวจ หยุด ชึก ฆ่าดิฆ่ามันไม่ฆ่า ไปไหน ฆาตกรต่อเนื่อง แทงสิฮิตบอกกะ ฮะ ยิง ยิง ยิงกาดเดินติดประตูนี่คืออะไร อ่ะใส่ตรงนี้ใช่ไหมก็เอาใส่เจ๊ กี่นาทีเนี่ย295วิ เฮ้ย โผล่มาจากไหนเนี่ย บินลงมาจากฟ้าเป็นซูเปอร์แมนเลย อ๋อ ยืนทำอะไรของมันหน่วยสวัสดเดินกันสบายใจมากดู โอ้ มาช่วยก่อนเพื่อน ล้มเลยใช่ไหมเนี่ยแล้วคือ ไอ้ sniper มันอยู่ข้างบนตรงนู้นแล้วมันจะลงมาเพื่ออะไรมาช่วยนั่นแหละ ช่วยดิอ๋อช่วยอยู่เหรอ ผมว่าบอทเกมนี้มันพังแล้วแหละบอทเกมนี้มันพังแล้ว ดูอ๋อ วาร์ปได้เฉย ว่าไง อะไรของ <laughs> แต่ละอย่างเดินดิเดินเป็นไหมเดินน่ะเดินยืนนิ่งๆเพื่ออะไรเฉาะชึก <laughs> คือ มากันเต็มเลยเนี่ยให้ช่วยไหม ให้ช่วยไหม คือมันเหมือนคิดว่าตรงนี้มันเดินเข้าได้แต่จริงๆมันมีกระจกอยู่อ่ะนั่นแหละ เข้ามาโดนฆ่าตำรวจมันแบบว่า อาจจะคิดว่าเรื่องเล็กๆนิดเดียวแค่ปล้นทองเองไม่ต้องมากำลังมาเยอะหรอก แล้วดูมาแค่นิดเดียวอ่ะ น้อยยิ่งกว่าตลาดนัดอีก นะผมขอจัดการไอ้พวกนี้ให้หมดดิ อ๋อ ตาย <laughs> ไม่ผ่านด้วยนะนับว่าผ่านไหมนับว่าผ่านเฉย แต่ stealth fail ได้ตั้ง100,000ได้แค่100,000เดียวเอง นี่มันคือเจ้าของร้านหรือลูกค้ายืนต้อนรับเหมือนเจ้าของร้านเลย ร้านทองวินเซนเต วินเซนตินะครับ ห้ามมีอาวุธถืออาวุธเข้าไปข้างในนะครับ ห้ามถืออาวุธเข้าไปข้างในแต่เรามี และไอ้ยามนี่ก็มีแสดงว่าเราก็ถือได้นะครับถ้ายามถืออาวุธได้เราก็ถืออาวุธได้เหมือนกัน อะไร อ๋อ ปึ๊ก ชึก หยุดอย่าคิดแม้แต่จะคิด อย่าดิเฮ้ย ฆาตกรต่อเนื่อง ไม่ ผมเกลียดเกมนี้ผมเกลียดเกมนี้ ผมเกลียดเกมนี้ ว่าไงไอ้กาด ฮะ เพื่อนยิงให้เหรออยู่ดีล้มต่อหน้าต่อตา โอ้ นะท่านผู้ชมดูแรงดีดนะ เนี่ย คือมันขึ้นแค่กล้องไงมันไม่ขึ้นปืนไงเพราะว่าระบบแรงดีดเกมนี้มันพังอะดูดิ <laughs> มันขึ้นแค่ปืนคืออะไรก็ไม่รู้มาช่วยสิเพื่อนยืนทำอะไรล่ะ ผมว่าเกมมันพังแล้วแหละ ช่วย เกมนี้ไม่ควรอยู่ ดูมัน ทำอะไรเอา นี่ก็โดนช่วยอยู่ มันใช้ปืนอะไรมันผมว่าพอเถอะพอจากเกมนี้ไปแล้วนะครับดูมันสปากันเป็นฝูงเลย